รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเปิดงานวิ่งปันสุขสนับสนุนกองทุนคนรักเด็กช่วยเหลือนักเรียนในพื้นที่ เมื่อวันที่ 14 สิงหาคมที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต 2 นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเปิดงานวิ่งปันสุขปันสุขรัน 2022 โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต 2 จัดขึ้นเพื่อระดมทุนและทรัพยากรทางการศึกษาสนับสนุนกองทุนคนรักเด็กให้มีความเข้มแข็งมั่นคงและมีความต่อเนื่องในการดูแลช่วยเหลือเด็กนักเรียนในพื้นที่บริการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต 2 ให้นักเรียนที่อยู่ในสภาวะยากลำบากได้รับโอกาสที่ดีมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและเป็นการสร้างเครือข่ายความร่วมมือทางการศึกษาระหว่างหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนในการร่วมมือกันพัฒนาคุณภาพการศึกษาซึ่งการจัดงานวันนี้มีนายเอกพันธ์บินบรรลือฤทธิ์และเพื่อนๆได้ร่วมกิจกรรมและได้มอบเงินสมทบทุนเพิ่มเติมอีกจำนวนหนึ่ง นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมได้ดำเนินการให้เห็นเป็นภาพเชิงประจักษ์ของความร่วมมือร่วมใจจากทุกฝ่ายทั้งภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนที่ช่วยเหลือระดมทุนและทรัพยากรทางการศึกษาเข้าสู่กองทุนคนรักเด็กเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งกองทุนขับเคลื่อนระบบดูแลช่วยเหลือเด็กนักเรียนในพื้นที่ผ่านกิจกรรมวิ่งเพื่อการกุศลและขอขอบคุณผู้สนับสนุนและผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายรวมทั้งคณะกรรมการจัดกิจกรรมในวันนี้ที่ได้เล็งเห็นถึงประโยชน์และความสำคัญในการส่งเสริมพัฒนานักเรียนซึ่งเป็นเยาวชนและเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติ
หอเขตพื้นที่การศึกษาเขต2นะคะร่วมกับจังหวัดสระแก้วนะคะในการที่จะระดมทุนนะคะแล้วก็ร่วมกับไม่ว่าจะเป็น
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต 2 มีภารกิจหลักในการจัดการศึกษาให้กับนักเรียนในเขตพื้นที่การดูแลรับผิดชอบ 4 อำเภอประกอบด้วยอำเภออรัญประเทศอำเภอวัฒนานครอำเภอโคกสูงและอำเภอตาพระยาโดยการบริหารจัดการที่ผ่านมาพบว่ามีนักเรียนในการดูแลบางส่วนยังประสบปัญหาการดำเนินชีวิตขาดโอกาสการศึกษาและต้องได้รับความช่วยเหลือดูแลเพื่อให้มีวิถีการดำเนินชีวิตที่ดีขึ้นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต 2 จึงได้จัดงานวิ่งปันสุขเพื่อสนับสนุนกองทุนคนรักเด็กช่วยเหลือนักเรียนในพื้นที่ดังกล่าวดุลยศักดิ์ชัยรัตน์และทีมงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระแก้วรายงาน
ลำดับถัดไปครับคุณจิตตาชวะ
แล้วก็เป็นนักบุญนะคะที่ช่วยเหลือคนยากไร้ทั่วไปนะคะ นอกจากจะเป็นนักแสดงแล้วนะคะในองค์สบความทุกข์ยากในภาวะต่างๆนะคะ ค่ะท่านว่าที่ร้อยตรี
ก่อนนะครับครับผมนะครับเป็นการขอบคุณนะครับขอเสียงปรบมือนะครับทั้ง 19 ท่านในวันนี้นะครับ ครับมีการมอบเพิ่มเติมอีกนะครับ